คือหลังจากที่ใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคลิปที่ผ่านมาต่อจากคลิปนี้เลยเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่าผมทำการรีวิวเล่นปืนอ่าซีซั่นพาสไปนะครับผมเล่นไปแล้วเนาะเล่นกับพี่ผมนะพี่พี่เต้ยนั่นเองนะครับผมเนาะใครที่ดูนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเฮ้ยผมเล่นไปเนี่ยหมดเนี่ยแหละนะครับผมเล่นไปหมดนี้เลยนะครับผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่านะซองซอมบี้เนี่ยในคลิปนั้นเนี่ยผมเล่นได้นิดเดียวเองนะครับเล่นไปไม่เยอะเล่นแบบรู้สึกแบบไม่สะใจอะรู้สึกว่ามันยังแบบว่า ค้างคาเออเอาง่ายๆก็คือผมเป็นคนที่ชอบเล่นลูกซองถนัดปืนลูกซองอยู่แล้วแต่แบบ ซองซอมบี้มันยังเล่นแบบไม่จุใจอะมันยังไม่อิ่มเลยอะนะครับยังไม่อิ่มเลยงั้นคลิปเนี่ยผมผมขอได้ไหมขออีกสักคลิปนึงเออขอไปเล่นซองซอมบี้ แบบว่าคลิปเนี้ยคลิปเดียวเลยนะครับซองซอมบี้คือตัวที่ผมถือเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับเอาจริงๆมันสวยนะซีรีส์เนี่ยผมมองว่ามันสวยทุกอย่างแม้แต่ ตัวละคร สวยนะครับ มันสวยขาวใหญ่นะครับผมหมายถึงปืนแล้วก็ชุดเกราะนั่นเองนะครับผมโอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะผมกดให้ผมด้วยนะครับนะกดให้ผมหน่อยนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเข้าไปดูกันเลยนะมาดูไอเทมก่อนอันดับแรกเลยผมใช้ซองซอมบี้ Slayer นะครับผมแล้วก็ตัวละครจะเป็นตัวละครไอตัวซีซั่นซีซั่นพาร์ท ไอซีซั่นเนี้ยเนาะเออแล้วก็หน้ากากผมใช้หน้ากาก pbth นะครับผมอ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่า pbth นะครับมีขายไหมนี่นี่อยู่ในกล่องนี้นะครับหน้ากาก pbth มีขายอยู่ในกล่องนี้นะครับมีหัวสุนเสริมแกร่งด้วยนะครับผมอ่าไอเทมนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมนี่เอาให้ดูเลยนะครับตามนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ฉายาผมก็ใช้เป็นฉายานี้นะครับผมอ่าตามนี้นะครับผม โอเคนะอ่ะเข้าไปดูในเกมเลย มา เดี๋ยวจะเห็นว่าผมสับช้าลงนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าบัฟแคนผมหมดนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะแม่งช้าลงแล้ว <laughs> เออผมเพิ่ง ผมไปลองมาเมื่อกี้ เอองงเลยว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกตัวเองสับช้าลงอ๋อบัฟแคนหมดแต่ไม่เป็นไรครับ เรียบร้อยไม่เป็นไรก็บ้าแล้วบาเลตซัดเขา เต็มตัวเลยครับมา มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับเพราะสุดท้ายแล้ว มันต้องยิงให้โดนทุกนัดนั่นเองอ่ะอือดีไงอ่ะ เดี๋ยววะ อืมเอาระเบิดไปอยู่บนบ้านอ่ะเอานี่ไป เรียบร้อย โอ้โห กูยอมใจทีมนู้นเลยว่ะ วู้ฮู้ ตัวละนัดเลยอะค่ะ มาค่ะหนึ่งนัดค่ะอู้อู้อู้โอ้ย โอ้ยเจอยิงไวนี่เราก็เราก็ลำบากเหมือนกันเนี่ยคนดูทำไปเล่นไปนะครับ เจอคนแบบว่ายิงเร็วเนี่ยโหลำบากเลย <laughs> แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอก เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับอย่างเงี้ยเรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับอย่างเงี้ย โอ้โหพี่ เรียบร้อยดีครับอย่างเงี้ย <laughs> ปกติมีบัฟแคนเวลาสัตว์เนี่ยจับจังหวะยิงได้นะครับแบบว่าเออชินกับการตอนมีบัฟแคนแต่พอไม่มีก็ มีสับเบ้าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะนะเออ เสร็จหมดอะ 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 โอ้โหจบเลย แง่บาเลตเหรองั้นเอานี่ไป หืมเพราะมันไส้มาตรงข้ามกูของานธนูโอ้ไม่โดน โอ้ระเบิดเยอะจริงโอ้ โอ้ ใจเย็นเพื่อนระเบิดเยอะว่ะแป๊บนึง ส่วนมากไม่ได้ระแวงอะไรหรอกระแวงระเบิดนั่นแหละเอา เอ้ยใจเย็นโอ้โหมันฟันโดนผมวะน่ะเอ้ยศูนย์หมดอีกเดี๋ยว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  โอ้โหเรียบร้อยครับผมระเบิดอะไรไม่รู้นะครับสารพัดจริงๆนะครับอือ มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว <laughs> เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย อืมเฮ้ยได้ไหมนะโอเค ง้างระเบิดพอดีเมื่อกี้หน้าเด้งเรียบร้อยครับ หน้าเด้งหน้าเด้งก็ไปคู่ดิอย่างเงี้ย ไปคู่ดิไปหมดอ่ะอืมเอาระเบิดไป แป๊บนึง ไม่โดน <laughs> เฮ้ย โอเคครับใส่กระสุนก่อนครับใส่กระสุนก่อนครับ โอ้โหเข้ามายันบ้านนะผมอะไม่รู้จะยิงใครเลยอะ เฮ้ เจอ เจอยิงไวอย่างนี้เนี่ย วัดตรงๆนี่ไม่รู้จะทำยังไงเลย <laughs> เรียบร้อยครับชนะครับผมจัดไปครับผมตาแรกสี่สิบแปดคิวนะครับผมนะแต่การสับของผมเนี่ยมันอาจจะแบบมันอาจจะขัดใจสำหรับคนดูนิดนึงนะแต่ไม่ต้องห่วงนะผมจะใส่เบเล่เล่นเว้ย มาเบเล่ดำครับ จัดไปแล้วก็ มีอะไรเสริมหน่อยไหม super headgear นะครับ super headgear เฮ้ยโอ้โหใครเนี่ยแมวเหมียวที่ไหนมาอยู่บ้านเราแม่แต่แมวตัวนี้นี่ถือปืนอันตรายเหลือเกินนะ <laughs> มาครับรอบนี้ผมใส่เบไว คงจะเล่นได้แหละห้องนี้โอ้ เวลาเวลามาตรงนี้เอ้า เกมบั๊กอีกกูเออปั๊มได้ปั๊มได้ปั๊มได้ ไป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 มาตรงนี้ทีไรกระโดดตรงนี้ทีไรแม่งผมกระโดดไม่ค่อยได้ทุกทีเลยพวกคนดู โอ้ ยศดาวเยอะจังห้องนี้ น่ากลัวมาก ตุ้ม เอ้าไม่โดนระเบิดเหรอ ดีนะยิงตายก่อนอะไม่ตายนี่กูตายกูตายเองแน่เอ้ย นั่นแน่ โอ้มาเร็วจัง หรือคนละตัวคนละตัวแล้วล่ะ <laughs> น่าจะคนละคนกันครับ ท่าเด้งครับ โอ้โหเรียบเรียบร้อยทีเจ็ดครับทีเจ็ดรูดหัว โอ้ โอ้ติดเพื่อน <laughs> แล้วเดินทางเดียวก็ได้นะแหมใจเราแม่งตรงกันจัดอ่ะ เอ้ เรียบร้อยขอไปขอไปเลยหนึ่งกลุ่มอ่ะเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยไกลไปไกลไปไม่เอาไม่เอาไม่คุ้มแป๊บนึงนะผมโดน เอ็ม สองร้อยจากทางไหนเอ้ย นะครับ เราต้อง เราต้องแบบ เวลาโดนยิงนี่คือแบบต้องหาตัวที่ยิงเราให้เจออ่ะ ไม่ได้จริงๆ เสร็จดิ เสร็จดิอย่างเงี้ยเพื่อนรูดเลย เพื่อนสนายจะไม่ตายเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนรีเรือสนอยู่เว้ย ปัง <laughs> เราต้องช่วยกันทำมาหากินเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ปลอดภัยไหมเนี่ย เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยทีเจ็ด เทพตายค่ะ ยิงตรงไหนอะ อยู่กับใต้ล่างแล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้ตัวพิบ ตัวก็พิบไม่พอแล้ววิ่งไวอย่างงี้โอ้เราก็ไม่ต้องกินกันเลยทีเดียว ตรงนี้ยังไงครับ เรียบร้อยก็ยังได้นะ เดี๋ยวนะ เหมือนมีคนจะเล่นเราครับท่านผู้ชม โอเคครับเฮ้ช็อตยูโน่อะ เดี๋ยวดิเบลใจเย็นดิ รู้สึกว่าไม่มีบัฟแคนเวลามาเล่น มาเล่นไปเล่นสบายรู้สึกผมจะยิงยิงดีขึ้นนะเนี่ยไม่รู้ดิไม่ได้ยิงดีขึ้นอย่างนั้นนะมันถึงจะยิงโดนมากมากขึ้นนะ <laughs> เออ ไวไปมันก็ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมอันนี้เตือนด้วยความหวังดีสำหรับใครที่ หัดเล่นลูกซองใหม่ๆนะครับอ๋อมีอีกตัวหนึ่งข้างหน้าใช่ไหมเอ้าหายไปไหนวะเฮ้ยตาฝาดเหรอ อ๋ออ๋อนี่นี่นี่ เจ้าแมวเหมียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวกระพริบ หนูทำตัวไม่ถูกอะเจอตัวกระพริบอะก็รู้แหละว่าเราอยู่หน้าบ้านเขาอะแต่แบบ <laughs> น่าจะไว้ชีวิตเราก่อนอะไรอย่างงี้ Mass kill you know เฮ้ยนี่ไงตัวสไน ที่บ้านที่บ้านเขานะ เออฝั่งตรงข้ามมันเอาสไนยิงกู โอ้โหเรียบร้อยเต็มกระบาลนั่นไงโดนจนได้นะครับ รู้สึกว่าผมจะโดนเขายิงหลายรอบแล้วหรือเปล่านะสังเกตหลายรอบไปเนี่ย เรียบร้อยครับใครจะได้ปิดตัวท้ายครับผม โอ้เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยอุ้ยได้ปิดตัวท้าย ตุ้มตุ้มก็ให้เรียบร้อย blue team win จะได้เล่นต่อไหมเนี่ยไม่ใช่โดนเตะออกจากห้องเลย <laughs> ซองควงโชว์หน่อยครับ แค่ผมกลัวซอมบี้แล้ว <laughs> โอเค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 แม่ตั้งใจจะไปเล่นซองซอมบี้ล้วนๆเลยนะคลิปนี้แต่ไม่เป็นไรแล้วคนดู ไม่เป็นไรหรอกมันก็ซองเหมือนกันอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาอะไรมาเนี่ยเอาแก๊สมาเล่นได้ปะปะ แป๊บนึงอ๋อมีระเบิด ไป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 ท่านผู้ชมครับไปครับ ไปครับ แก๊สได้ไหมไม่ว่ากันเนาะเดี๋ยวถ้าเขาด่าเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนครับ โอเค โอ้ยตกใจเลยที่จะเจ็ดมันรุ่นแบบนี้ใจหายใจคว่ำหมดเลยอะนะ เฮ้ย อืม ปาเบิดไป อืมปาเบิดไป อุ้ยอ้า แก๊สได้คงไม่ว่ากัน อืมแก๊สไป ศูนย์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  มีตัววิ่งตามมา ไหนไหนไหน อยู่ไหนกันเบิดเฮ้ย โอ้โหข้างในนี่ไม่น้อยเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะปากผมโอ้เอางี้เลยเหรอ อืมข้าไม่ได้พร้อมรบ แบบว่าข้าไม่ได้ตั้งใจจะมา ฟันนะเนี่ยคลิปเนี้ย <laughs> อืมข้าไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นอย่าฟันข้าเลยนะ กูสับไม่ถูกก็กูงงไปแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ ทีมทีมเรา โอ้โหเรียบร้อยครับกระสุนหมด เป็นแคนเลยเหรอฝั่งตรงข้ามผมเพิ่งสังเกต หน้าเด้ง หน้าเด้งอย่างนี้ใช้ครีมอะไรครับผม โฆษณาต้องเข้าด่วน โอ้โห แม่งเอ้ย อุ้ยเขาโถมมันดีมากนะจริงๆอ่ะ เฮ้ยอย่างเงี้ยมันนะแต่แบบ ซองควงมันไม่ใช่คำตอบที่ดีเลย ระเบิดลอยมาแบบนี้ โอ้โหเรียบร้อยสกิดคนคนละนัดน่าจะเจ็บอยู่ครับ เนี่ยนะ assist เด้งปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลย ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเลยนะจ๊ะ เรียบร้อย
Blue team win.
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่สกอร์ผมไม่ใช่อย่างงี้เกมมัน bug เมื่อกี้ผมเห็นว่าผมฆ่าไปยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดตัว เฮ้ยโมแม่งเอ้ยเกมอะไรเนี่ยโอ้เซฟแม่งแหลกว่ะโอ้เซฟแม่ง bug ว่ะเซฟแม่งเป็นอะไรไม่รู้แต่กูบ่นเนี่ยตอนนี้ ขำๆขำๆกันดูนะครับเออเซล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 นะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็เรียกได้ว่ามาเล่น soft แบบ เรียกว่าไงแบบไม่มีไม่มี buff clan นะเล่น soft แบบไม่มี buff clan นะครับอันนี้เรื่องจริงนะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม buff สับไวเนี่ยเออ buff clan แบบ buff สับไวเนี่ยไม่ไม่มีเลยนะครับผมก็เล่นแบบว่าไม่มี buff clan นะครับผมก็โอเคผมก็ไม่เป็นไรขำๆนะครับเล่นขำๆแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.